สวัสดีครับ อยู่กับ อาร์ท แชลนอล เช่นเคยนะครับ วันนี้ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องของการติดตั้งลำโพง ซึ่งเป็นลำโพง AUDIO QUART นะครับ หรือว่า AUDIO Card นะครับ แล้วแต่ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ชื่อจริงเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่า AUDIO Card ก็แล้วกัน เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ซึ่งผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับรถ Vigo นะครับ ซึ่ง front เนี่ยใช้เครื่องเล่นของ Pioneer นะครับ ใช้ Pioneer นะครับ แล้วก็ผมติดไว้คู่หน้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น tweeter นะครับ เป็น tweeter เห็นไหมครับ tweeter นี้ AQ นะครับ AQ ย่อมาจาก AUDIO QUART นะครับ AUDIO Card นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเรามาฟังน้ำเสียงนะครับ เรามาฟังน้ำเสียงว่าน้ำเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับ ลองฟังไปเลย
ไปต่อกันที่เรื่องราวของเทศกาลงานไหมนครขอนแก่นครับแฟนๆครับ มอบหน้าที่กับสองศิลปินสาวดาวรุ่งอาบีเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวบทเพลงนี้ครับ นี่คือน้องอ้อปวีณา และน้องป๊อป
ให้เสียงกลางที่ดีมากนะครับ แล้วก็ให้เสียงเบสที่นุ่มนวลครับ อันนี้ผมไม่มี power นะครับ เอา front ขับอย่างเดียวนะครับ
งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่น เสียงแคนน้องยังจำได้เสมอชมร้านโอท็อปผ้าไหม
อันนี้ผมอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางรถพอดีนะครับ
ให้ยังพาน้องชมดู งานผ้าไหมพี่กายทันวา นาฬิกาใส่แขนให้น้องเดินดู ซื้ออินทผลัมเกาลัดนั่งกินเคียงคู่ หมอลำโหในงานไอ้พา
เดี๋ยวลองเพลงอื่นบ้างนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพลงไหนจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เที่ยวงานเมื่อไหร่ช้ำใจแล้วมาเที่ยวขอนแก่น
เอาเพลงนี้ก็แล้วกันครับ